Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประเสริฐแห่งความจริงประจำวันนะครับ
We're so glad you have joined us again to study the Word of God.
เราก็ดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
The Holy Spirit who lives on the inside of us,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ภายในเรานะครับ
one of his ministry is to reveal truth to us.
งานรับใช้อย่างหนึ่งของพระองค์ก็คือคอยเปิดเผยสิ่งที่เป็นความจริงกับเรา
Some people, some Christians think
เพราะว่าคริสเตียนบางคนก็คิด ว่า
the Holy Spirit, lives in us just to point out our faults.
พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเราเพื่อจะคอยชี้ให้เราเห็นสิ่งที่เป็นความผิดของเรา
But that's a misunderstanding.
แต่นั่นคือความเข้าใจที่ผิดนะครับ
The truth is, when we do something wrong, it's our conscience that convicts us.
ความจริงก็คือเมื่อเราทำอะไรผิดลงไปนะครับสิ่งที่คอยบอกกับเราหรือพูดกับเราก็คือจิตสำนึกของเราต่างหาก
And that can be helpful in some ways.
คือจริงๆตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
But the Holy Spirit does not live in us just to nag us every day.
แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้อยู่ในเราที่คอยจะมาบ่นเราอยู่ทุกๆวันนะครับ
The scripture tells us
พระคัมภีร์เองก็ได้บอกกับเราว่า
that we have the Spirit of God so that we may know the things that God has freely given to us.
เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราเพื่อเรานั้นน่ะจะได้เห็นว่าพระองค์จะเปิดเผยสิ่งต่างๆที่เป็นของเราเนี่ยให้กับเราได้รู้นะคะว่าพระเจ้าให้อะไรกับเราบ้าง
He reveals the truth about what Christ has done for us.
และพระองค์เองก็คอยเปิดเผยสิ่งที่เป็นความจริงในสิ่งที่พระเยซูทำให้กับเรา
He's the greatest teacher.
พระองค์ทรงเป็นครูที่ยิ่งใหญ่และก็เก่งที่สุด เลย
He will teach us about our real identity.
พระองค์ก็จะคอยสอนเราเกี่ยวกับเรื่องตัวตนของเรานะ ครับ
He will teach us the ways of blessings.
และพระองค์เองก็จะคอยสอนเราเกี่ยวกับวิถีทางแห่งพระพร ด้วย
He will teach us how to succeed as God has designed us to.
และพระองค์ก็จะสอนเราในสิ่งที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างที่พระเจ้าออกแบบเราไว้ได้อย่างไร
And the primary way the Holy Spirit teaches us is through the written Word of God.
แล้ววิธีหลักๆที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราก็คือโดยผ่านทางถ้อยคำที่บันทึกไว้ของพระเจ้า
So to experience the freedom of truth,
ในการที่เราจะได้รับประสบการณ์กับความจริงนะครับ
we must stay tuned to the Word of God.
เราจำเป็นที่จะต้องปรับความคิดจิตใจของเราเนี่ยให้ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
And so once again, we're so happy to start this Daily Gospel Truth again with all of you.
ก็เรารู้สึกดีใจจริงๆนะครับที่เรามีโอกาสได้กลับมานะครับทำรายการในข่าวประเสริฐแห่งความจริงประจำวันแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
We're just in the beginning of the year.
เพราะว่าเราก็เพิ่งจะอยู่ในเดือนแรกๆนะครับหรือว่าเพิ่งจะเป็นต้นปีเองนะครับ
Let's hope, let's expect according to the Word of God.
ก็ให้เรานั้นคาดหวังนะครับเป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้าเลย
Even though these last 2 years have been very challenging for all of us in so many ways,
ถึงแม้ว่าใน2ปีที่ผ่านมามันก็มีเรื่องเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นปีที่ท้าทายสำหรับเราหลายๆคน ก็ได้
but let's believe that this year we'll see great restorations.
แต่ก็ให้เชื่อนะคะว่าปีนี้เราจะได้เห็นการกู้คืนอย่าง มากมายมหาศาลเกิดขึ้นกับเรา
And you see in the Bible, when God delivers or restores,
แล้วคุณก็เห็นจากในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะว่าเมื่อพระเจ้าเองได้กู้คืนให้กับเรา
it's always better than what we lost.
ก็จะดีกว่าสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปเสมอเลย
You see this in the life of Job.
คุณก็จะเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตของโยบด้วย
The restoration was double restoration.
การกู้คืนที่โยบได้รับนะครับมันได้รับการกู้คืน2เท่าจากเดิมที่เคยสูญเสียไป
So I'm standing with you, your family,
ผมเองก็อยากจะยืนหยัดร่วมกันกับทั้งคุณและครอบครัวนะ ครับ
that this year you will see double restoration.
ว่าในปีนี้คุณจะได้เห็นการกู้คืนเป็น2เท่าเกิดขึ้นกับคุณ
Maybe in the last 2 years,
อาจจะเป็น2ปีที่ผ่านมานี้
maybe your business or your job, you lost profits.
คุณอาจจะแบบว่าเห็นว่าธุรกิจหรือว่างานของคุณที่คุณทำเนี่ยมันขาดทุนหรือว่าไม่มีกำไรเลย ก็ตาม
But you will see double restoration this year.
แต่ว่าปีนี้คุณจะได้เห็นการกู้คืนเป็น2เท่าเกิดขึ้นแน่นอน
And I'm even believing for our church, for our ministry,
และผมเองก็มีความเชื่อแบบนี้สำหรับคริสตจักรของเราสำหรับพันธกิจรับใช้ของเราด้วย
that we'll see double progress in the work of the gospel.
เราจะเห็น ความก้าวหน้านะครับในการประกาศข่าวประเสริฐของเราเนี่ยมากกว่าเดิม2เท่าเลย
We will reach more people this year than ever before.
แล้วปีนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเข้าไปถึงผู้คนได้มากกว่าปีที่ผ่านๆมา
We'll get more people saved.
เราจะเห็นผู้คนได้รับความรอดมากขึ้นนะคะผ่านทางพันธกิจนี้
More people discipled in the Word of God.
แล้วก็โดยผ่านทางพันธกิจนี้เนี่ยเราจะเห็นผู้คนเองได้เป็นสาวกตัวจริงที่เข้มแข็งในถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้น
More people filled with the Holy Spirit.
และเราจะเห็นผู้คนมากขึ้นที่ได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณ บริสุทธิ์
So really, this year will be the year of manifestations in so many different areas.
แล้วปีนี้ก็จะเป็นปีแห่งการสำแดงนะครับซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีหลายอย่างมากๆเลย
So stay tuned to the truth of the gospel every day.
ยังไงก็ตามให้เราเนี่ยอยู่ในความจริงของข่าวประเสริฐแบบนี้ไว้ทุกๆวันเลยนะครับ
So let's get into the verse of the day.
ก็อยากจะให้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ
Today we will look at Genesis 3, verse 8.
วันนี้เราจะมาดูในปฐมกาลนะครับบทที่3ข้อ8นะครับ
This verse appears after the fall of Adam and Eve.
ข้อพระคัมภีร์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากการล้มลงของอาดัมและเอวา
After they disobeyed God and ate of the fruit of the tree that God said don't.
หลังจากการที่เขาไม่เชื่อฟังในคำสั่งของพระเจ้าว่าอย่ากินผลจากต้นนั้นนะครับ
It says, and they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden.
และเขาทั้งสองได้ยินพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวนในเวลาเย็นนั้นและอาดัมกับภรรยาของเขาได้ซ่อนตัวจากพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้า ในท่ามกลางต้นไม้ทั้งหลายแห่งสวนนั้น
Now, the first thing we want to learn from this verse is this:
อย่างแรกเลยนะครับที่เราอยากจะเรียนรู้กันจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ คือ
that each one of us, we were created for the presence of God.
เราแต่ละคนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับ
The presence of God is supposed to be our source of everything.
และการทรงสถิตของพระเจ้าก็ควรจะเป็นแหล่งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเลย
It's in the presence of God that we find true life.
แล้วในการทรงสถิตของพระเจ้านี่แหละที่ทำให้เราได้ค้นพบกับชีวิตที่แท้จริง
It's in the presence of God that we find health.
และในการทรงสถิตของพระเจ้านี้เองที่ทำให้เราได้พบกับสุขภาพที่แข็งแรง
It's in the presence of God that we find true happiness in relationships with others.
ในการทรงสถิตของพระเจ้านี่แหละที่จะทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ
Right? It's in the presence of God that we experience true success.
และในการทรงสถิตของพระเจ้าที่จะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับความสำเร็จที่แท้จริง
Brothers and sisters, we were created originally for the presence of God.
พี่น้องทุกๆคนครับเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาก็คือเพื่อการทรงสถิตของพระเจ้า
It's so beautiful that God came to Adam and Eve to have a walk with them in the garden.
เป็นอะไรที่งดงามมากๆเลยนะครับในข้อนี้ได้บอกว่าพระเจ้านั้นน่ะได้เสด็จลงมาในสวนนะครับและพระองค์เองก็อยากจะใช้เวลากับเขาทั้งสอง คน
I believe that's something they did together every day before the fall.
ผมเชื่อนะครับว่าก่อนการล้มลงในความบาปนั้นน่ะนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้ากับอาดัมและเอวาทำแบบนี้เนี่ยทุกๆวันเลย
What a beautiful picture of why God created us.
และนี่มันก็เป็นเหตุผลให้เราได้รู้นะครับว่าทำไมพระเจ้าถึงได้สร้างเราขึ้นมา
He created us for relationship with Him, to enjoy His presence.
พระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อเราเองจะมีความสุขกับพระองค์ได้ใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์
And I'm not talking about you have to feel God's presence, you have to feel goosebumps, you have to see God with your eyes all the time.
ผมไม่ได้พูดถึงว่าคุณจำเป็นที่จะต้องแบบสัมผัสได้ด้วยมือของคุณนะครับหรือว่ารู้สึกว่าขนลุกหรือรู้สึกว่าได้รับประสบการณ์อะไรที่มันมหัศจรรย์แบบทุกๆวัน
But living with this confidence
แต่มันเป็นการดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจไง
that God is always near to you.
ว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่กับคุณเสมอแหละ
Right? God is always with you. His presence goes with you all the time.
แล้วการทรงสถิตของพระองค์นั้นน่ะก็อยู่กับคุณแล้วก็ไปกับคุณในทุกที่ที่คุณไป
Well, man lost that privilege
มนุษย์เองนะครับได้สูญเสียสิทธิพิเศษตรงนี้ไป
through the fall of Adam.
ผ่านทางการล้มลงของอาดัม
Notice after sin came in,
เห็นไหมครับว่าหลังจากมีการทำบาปเกิด ขึ้นแล้ว
it says Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord.
บอกว่าอาดัมแล้วก็เอวาเนี่ยได้ซ่อนตัวจากพระพักตร์ของพระเจ้า
Before this, they were enjoying the presence of God.
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีความสุขมากกับการได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับ
Now they were hiding from the presence of God.
แต่ตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องไปซ่อนตัวจากพระพักตร์ของ พระเจ้า
See, this is what sin had done.
เห็นไหมครับว่านี่คือผลที่เกิดขึ้นจากความบาป
And this is a picture of humanity today.
และตรงนี้ก็เป็นภาพของมนุษยชาติทุกๆคนเลย
We are hiding from the presence of God.
เราเองก็เหมือนกับว่าซ่อนตัวจากพระพักตร์ของพระเจ้า
We are avoiding the presence of God
เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการที่จะเข้ามาอยู่ต่อพระพักตร์ของ พระเจ้า
because we think He's judging us, He's condemning us, we think He's angry with us.
เพราะเราคิดว่าถ้าเราเข้ามานะพระองค์นั้นนะทั้งโกรธเราพระองค์จะต้องตัดสินเราพิพากษาเราพระองค์ต้องลงโทษเราแน่นอน
The beautiful thing about this verse is this.
สิ่งที่งดงามเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ
Notice it does not say that God hid from Adam and Eve.
เห็นไหมครับในข้อนี้ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าไปซ่อนตัวจากอาดัมและเอวา นะ
It says Adam and Eve hid from the presence of God.
แต่บอกว่าอาดัมแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยได้ซ่อนตัวจากพระพักตร์ของพระเจ้า
God never rejected man. Man rejected God.
พระเจ้าจริงๆแล้วไม่เคยปฏิเสธมนุษย์เลยนะครับแต่มนุษย์ต่างหากที่ทุกวันนี้ไม่ยอมรับพระเจ้า
God never walked away from man. Man walked away from the presence of God.
พระเจ้าเนี่ยไม่เคยเดินหนีออกไปจากมนุษย์เลยนะครับแต่มนุษย์ต่างหากที่เดินหนีออกมาจากพระเจ้า
And all this happened, notice, in that garden.
แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเห็นไหมครับว่ามันเกิดขึ้นในสวนเอเดน
Well, thousands of years later,
คือแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปหลายพันปี
the Son of God came to this world.
พระบุตรของพระเจ้าเองก็ได้เสด็จเข้ามาในโลกของเรา
And right before he went to the cross to pay the price for man's redemption,
แล้วก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงบนกางเขนนะครับเพื่อที่จะไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนในโลก นี้
he was in the Garden of Gethsemane talking to his heavenly Father.
พระองค์ก็ได้เข้าไปในสวนเกตเสมนีนะครับใช้เวลาพูดคุยกับพระบิดาของพระองค์
And it's in that place
แล้วในที่แห่งนั้น
that Jesus overcame the temptation to not go to the cross.
ที่พระเยซูเองก็เอาชนะการทดลองตรงนั้นที่ว่าไม่อยากให้พระองค์เนี่ยถูกตรึงบน กางเขน
And he said, "Let your will be done."
แต่พระองค์บอกว่าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์
And because Jesus chose to obey the will of the Heavenly Father in that garden,
เป็นเพราะว่าในส่วนนั้นนะคะพระเยซูเองเนี่ยเลือกที่จะเชื่อฟังต่อสิ่งที่พระบิดาได้บอก
and he paid the price at the cross.
พระองค์จึงได้จ่ายราคาบนกางเขน
Today,
ในวันนี้นะครับ
because of Jesus, we can enjoy the presence of God again.
เป็นเพราะพระเยซูคริสต์จึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
The wall of sin,
กำแพงแห่งความบาปนั้น
the guilt of our sin
หรือว่าความรู้สึกว่าเราเนี่ยทำผิดทำบาปต่อ พระเจ้า
that made us run away from the presence of God.
จึงทำให้เรานั้นไม่กล้าที่จะเข้ามาอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์
That sin has been dealt with, that wall has been torn down.
ความบาปนั้นได้รับการจัดการไปแล้วนะครับแล้วก็กำแพงแห่งความบาปที่กั้นขวางเราก็ถูกรื้อทำลายลงหมด แล้ว
In the tabernacle, you see God's presence dwelled in the holiest place.
เพราะว่าในพระพลาคุณก็เห็นใช่ไหมครับว่าการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยได้อยู่ในห้องอภิสุทธิ สถาน
And that room was concealed by a thick veil.
แล้วก็ห้องนั้นถูกปิดกั้นไว้ด้วยผ้าม่านที่มีความหนามาก
It was not that God was rejecting people.
มันไม่ใช่เหตุผลที่ว่าพระเจ้าไม่ยอมรับมนุษย์นะครับ
It was not that God did not want to be with people.
หรือมันไม่ใช่เหตุผลที่ว่าพระเจ้าเองไม่อยากจะอยู่กับผู้คนของพระองค์
The veil was there to protect people.
แต่เหตุผลที่ม่านจำเป็นต้องถูกกั้นไว้ในบริเวณนั้นเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของผู้คนต่างหาก
Because when sinners enter into the presence of God,
เพราะว่าเมื่อคนบาปได้เข้าไปอยู่ต่อพระพักตร์ของ พระเจ้า
the presence of God is so holy
ในต่อพระพักตร์ของพระเจ้านั้นน่ะคือมันมีความบริสุทธิ์ที่หนาแน่นมาก
that it can destroy the sinner.
แล้วความบริสุทธิ์ตรงนั้นสามารถที่จะทำลายคนบาปลงได้ เลย
If God did not want to be among his people,
ถ้าพระเจ้าเองไม่ต้องการที่จะประทับอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์
he would never have told Moses to build a tabernacle.
พระเจ้าก็คงไม่ต้องมาบอกให้โมเสสให้สร้างพระวิหารขึ้นมาแน่นอน
God always wanted his presence to be with his people.
เพราะว่าหัวใจของพระเจ้าคือพระองค์อยากจะอยู่ท่ามกลางผู้คนของพระองค์เสมอ
But it was sin that hindered man from enjoying the presence of God.
แต่ความบาปต่างหากนะครับที่เป็นตัวขัดขวางทำให้มนุษย์เนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยความชื่นชม ยินดี
But at the cross, Jesus destroyed that sin.
แต่ว่าบนกางเขนนั้นพระเยซูได้ทำลายหรือว่ากำจัดบาปนั้นไป แล้ว
The veil was torn into two.
พระม่านจึงถูกฉีกขาดออกเป็นสอง ท่อนนะครับ
And now God's presence dwells in us.
และตอนนี้การทรงสถิตของพระเจ้าสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในเราได้
I'm asking you this year,
ก็ปีนี้นะครับผมอยากจะวิงวอนขอคุณเลย
practice the presence of God. Be conscious of the presence of God.
ให้คุณฝึกฝนนะครับที่จะเข้ามาอยู่ต่อการทรงสถิตของพระเจ้านะครับแล้วก็มีจิตสำนึกถึงว่าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับคุณเสมอ
Acknowledge the presence of God every day.
แล้วก็ยอมรับนะครับว่าการทรงสถิตนี้เนี่ยอยู่ในชีวิตของ คุณ
I'm telling you that consciousness of the presence of God will transform your life.
ผมบอกคุณเลยนะคะว่าการสร้างจิตสำนึกว่าการทรงสถิตนั้นอยู่กับคุณเสมอมันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ เลย
And in enjoying the presence of God daily,
แล้วการที่เรามีความสุขกับการทรงสถิตของพระเจ้าแบบนี้ทุกๆ วัน
you will see beautiful fruits come forth in your life.
คุณก็จะได้เห็นผลที่งดงามเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วย
You are created for God's presence.
เพราะคุณถูกสร้างมาเพื่อที่จะมาอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์
Jesus paid the price for you to enjoy the presence of God.
และพระเยซูเองก็ได้จ่ายราคาเพื่อคุณเองจะสามารถชื่นชมยินดีได้ทุกครั้งเมื่อยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของ พระเจ้า
Don't let this privilege go to waste.
อย่ายอมให้สิทธิพิเศษตรงนี้ต้องเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
Amen.
เอเมน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ ครับ
Oh, Father, we acknowledge your presence today.
พระบิดาวันนี้เรายอมรับถึงการทรงสถิตของพระองค์ที่อยู่กับเรา
That when we are at home, you're with us.
เมื่อเราอยู่ที่บ้านพระองค์ก็อยู่กับเราที่นั่น
When we are driving, you're with us.
เมื่อเราขับรถออกไปพระองค์ก็อยู่กับเราด้วย
When we are traveling, you're with us.
เมื่อเราเดินทางพระองค์ก็ทรงอยู่กับเรา
When we go to work, you're with us.
เมื่อเราไปทำงานพระองค์ก็ทรงอยู่กับเรา
And your presence
และการทรงสถิตของพระองค์
is where our confidence is.
ก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจเกิดขึ้น
We thank you, Father.
เราขอบคุณพระ บิดา
We thank you, Lord Jesus,
เราขอบคุณพระ เยซู
for paying the price
ที่พระองค์จ่าย ราคา
so that we can enjoy the presence of God every day.
เพื่อเราจะได้มีความสุขทุกครั้งที่เรามายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ทุกๆวัน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, have a blessed, blessed day, and we'll see you again tomorrow.
ก็ขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรอย่างมากมายเลยนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ